มาโน่หวังพาช้างศึกเซอร์ไพรส์ชนะอาหรับ ด้านเวียดนามอึ้งกัมพูชาเล่นแง่ไทยในซีเกม ขณะที่ญี่ปุ่นดราม่าโมริยาสึหนักไม่เรียกสองแข้งดังติดทีมชาติเกิดขึ้นได้ยังไงติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มพูดคุยในหลากหลายประเด็นแต่ช่วงแรกนะครับฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าก่อนจะไปพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยที่จะลงอุ่นเครื่อง FIFA Day ในช่วงเดือนมีนาคมนะครับผมขอขยับไปพูดถึงเรื่องราวของการแข่งขันซีเกมกันหน่อยอย่างที่ทราบว่าซีเกมในหนเนี่ยกัมพูชารับหน้าที่เป็นเจ้าภาพปรากฏว่าเจอเรื่องดราม่ามากมายนะครับทั้งเรื่องของชนิดกีฬาที่จัดการแข่งขันก็เอาหลายๆชนิดกีฬาออกแล้วก็ใส่กีฬาพื้นบ้านไปซะเยอะนี่ก็โดนดราม่าหนักแล้วใช่ไหมรวมไปถึงเรื่องของการจัดการต่างๆก่อนที่ล่าสุดเนี่ยมันจะมีเรื่องของลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด โอ้โหข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยกัมพูชานะครับเขาจะขายลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดศึกซีเกมเนี่ยให้กับประเทศไทยด้วยราคาที่มูลค่าโคตรสูงประมาณนะครับยี่สิบแปดล้านบาทซึ่งมันสูงกว่าครั้งก่อนถึง แปดสิบ เท่าเลยคุณผู้ชมก็ทำให้ตอนนี้ไทยเรายังไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์ซีเกมมาถ่ายทอดสดแล้วก็แฟนกีฬาในเมืองไทยก็บอกว่าโหถ้ามันแพงขนาดนี้แล้วคุณภาพของซีเกมที่กัมพูชาจัดเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าดูขนาดนั้นก็ไม่ต้องซื้อมาหรอกแฟนบอลแฟนกีฬาไทยก็บอกนะครับล่าสุดเรื่องนี้เนี่ย นอกจากที่ประเทศไทยไม่เห็นด้วยแล้วเนี่ยสื่อเวียดนามนะครับก็ออกมาตีบทความใหญ่เลยสื่อเวียดนามนะครับหลายที่งงมากอันนี้เป็นทางฝั่งไทยรัฐนะเขาไปเอาบทแปลมาเขาบอกว่า สื่อเวียดนามหลายสำนักออกมาเปิดเผยว่างงเหมือนกันกับการที่กัมพูชาเนี่ยจะขายลิขสิทธิ์การแข่งขันซีเกมครั้งที่สามสิบสองให้กับกกท.หรือประเทศไทยในราคา แปดแสน ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณยี่สิบแปดล้านบาทสูงกว่าคราวก่อนซีเกมที่เวียดนามจัดถึงแปดสิบเท่าซึ่งสื่อเวียดนามบอกว่าไม่รู้ว่าซีเกมครั้งนี้มันมีความพิเศษหรือเหนือกว่าซีเกมครั้งก่อนหรือไม่แต่ตัวแทนของประเทศไทยยืนยันจะไม่ซื้อลิขสิทธิ์หากกัมพูชาไม่ลดราคานะครับโอ้ถือว่าแพงจริงนะ คือเพิ่มเติมกว่าเดิมมาถึงแปดสิบเท่าเนี่ย มันเวอร์มากนะคุณผู้ชม เออ ก็รอดูว่าเดี๋ยวบทสรุปนี้จะเป็นยังไง แต่ที่แน่เนี่ยเป็นซีเกมที่โอ้โหพูดถึงเยอะมากจริงๆนะ แต่ฟุตบอลไทยก็ไปแข่งนะครับ จะมีการวางเป้าที่จะคว้าเหรียญทอง เดี๋ยวก็ดูว่าโค้ชหลักแล้วก็นักเตะที่จะไปแข่งซีเกมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง จากนั้นนะครับขยับไปพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะลงแข่งขันในช่วง ฟีฟ่าเดย์นะครับ ด้วยการอุ่นเครื่องกับทีมชาติซีเรีย แล้วก็ทีมชาติ ยู เอ อี นะครับ ที่ตะวันออกกลางเลย ก็ตอนนี้เนี่ยได้มีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบห้า นักเตะออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลายคนคงรู้แล้วนะครับว่ามีใครติดบ้าง ก็มีเซอร์ไพรส์นักเตะหน้าใหม่อย่างชนุกูลกาลิน นิโคลัสมิเคลสันติดมา แล้วก็เด่นสุพนัสสุประชัยกลับมาติดอีกหนึ่งครั้ง มีชนาทิพย์สุประโชคธีราทรที่เป็นตัวหลักๆนะครับ ล่าสุดเป็นทางฝั่งมาโน่โพกิ้งนะ ได้ออกมาเผยถึงเป้าหมายของทีมชาติไทยในการไปอุ่นเครื่องกับ ยู เอ อี และซีเรียได้อย่างน่าสนใจ มาโน่หวังจะพาทีมชาติไทยเซอร์ไพรส์ทีมจากตะวันออกกลางนะครับ มาโน่บอกว่าแน่นอนว่าการประกาศรายชื่อครั้งนี้เนี่ยอาจจะสร้างความถูกใจและไม่ถูกใจให้กับแฟนบอล แต่แน่นอนว่าการตัดสินใจทุกอย่างเนี่ยทีมพยายามหาจุดลงตัว และพยายาม หาทีมที่ดีที่สุดเพื่อทีมชาติไทยเสมอ มาโน่บอกว่าเขาเนี่ยพยายามเลือกนักเตะที่ดีที่สุดเสมอมา และที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการปรึกษากับสโมสรเกี่ยวกับสภาพร่างกายของนักกีฬา และเป็นเหตุผลที่บางคนอาจจะไม่ได้มีชื่อติดในรายการนี้ เพราะเขาไม่ต้องการเอานักเตะที่ไม่สมบูรณ์ หรือเอาไปแล้วใช้งานแล้วเขาได้รับบาดเจ็บซ้ำกลับไปที่สโมสร ส่วนเรื่องของการใช้งานเนี่ยแน่นอนมาโน่บอกเขาเนี่ยอยากจะให้โอกาสทุกคนลงสนามในสองเกมนี้ แต่เขาต้องดูจากการซ้อมของทุกคน นั่นคือสิ่งที่นักเตะทุกคนต้องพยายามพิสูจน์และแสดงมันออกมาว่าคู่ควรกับโอกาส และหากไปการันตีว่าจะใช้ทุกคนแล้ว มันอาจจะทำให้นักเตะมีรีแลกซ์เพราะเป้าหมายของทีมชาติไทยนอกจากจะให้โอกาสทุกคนแล้วเนี่ย ทีมชาติไทยเองเนี่ยเขาเองมาโน่บอกเลยว่าต้องการจะเก็บชนะในฟุตบอลอุ่นเครื่องสองเกมนี้เพื่อขยับอันดับ ฟีฟ่าแรงกิ้งขึ้นไปนะครับ ขณะที่ชุดนี้ที่เรียกตัวมามาโน่บอกว่าถือเป็นการผสมผสานที่ลงตัว มีนักเตะประสบการณ์สูงและดาวรุ่ง ซึ่งในตำแหน่งกองหน้าที่อาจจะไม่มีธีรศิลป์แดงดา แต่ก็เป็นบทพิสูจน์ของคนที่เหลือ ในการพยายามแสดงให้เห็นว่าพวกเขาคืออนาคตของทีมชาติไทย นอกจากนี้นะครับยังมีนักเตะประสบการณ์สูงอย่างชนาทิพย์หรือสุภโชคจากญี่ปุ่นเข้ามาช่วยเหลืออีกด้วย ขณะที่ในส่วนของนักเตะที่ติดรายการนี้เป็นครั้งแรกอย่างนิโคลัสมิเคลสันเนี่ยมาโน่บอกว่าก็มีการติดตามผลงานของมิเคลสันมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีก่อน และมีโอกาสเรียกตัวมาหลายครั้ง แต่ด้วยสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ทำให้เขาพลาดโอกาสไป เพราะหลายคนก็ประทับใจฟอร์มของมิเคลสันตอนเล่นให้กับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม อย่างมาก และตอนนี้มิเคลสันฟิตสมบูรณ์แล้ว ก็ถือเป็นการพิสูจน์ตัวเองอีกขั้นกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ ขณะที่ชนุกูลกาลินมาโน่บอกว่า ชานุกูลเนี่ยได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องกับเทโรและก็ทำผลงานได้ดีและมีส่วนกับผลงานที่ดีของทีมในปีนี้มาโน่กล่าวทิ้งท้ายก็สุดท้ายก็ฝากแฟนบอลชาวไทยให้กำลังใจนักเตะไทยและสตาฟโค้ชในการทำการแข่งขันครั้งนี้แน่นอนว่าทุกคนจะพยายามทำอย่างเต็มที่เพื่อให้ทีมประสบความสำเร็จตามที่แฟนบอลตั้งเป้าเรียกได้ว่ามาโน่ได้ออกมาชี้แจงในหลากหลายประเด็นแล้วก็ยืนยันนะครับว่าไปอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์หนเนี้ย ต้องการหวังชนะถ้าเกิดชนะซีเรียชนะ ยู เอ อี ได้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า ranking ฟีฟ่าของไทยเนี่ยจะขยับขึ้นไปอีกแต่ก็ต้องยอมรับไม่ใช่งานง่ายเพราะมันเป็นเกมเยือนด้วยนะและอย่างที่บอกว่ามาตรฐานทีมเหล่านี้เป็นระดับเอเชียเอาเป็นว่าเรื่องของผลแพ้ชนะผมยังไม่โฟกัสตรงนั้นผมจะโฟกัสในเรื่องของรูปแบบและวิธีการเล่นอยากเห็นว่ามาโน่จะพาทีมชาติไทยสู้กับทีมระดับเอเชียได้ดีแค่ไหนอันนี้เป็นสิ่งแรกที่ผมโฟกัสรอดูนะครับย้ำอีกครั้งโปรแกรม ยี่สิบห้า มีนาคมไทยเจอซีเรียนะครับเวลาตีหนึ่งถ่ายทอดสดนะครับ เอ ไอ เอส Play แล้วก็ไทยรัฐจากนั้น ยี่สิบแปด มีนาคมตีหนึ่งเจอกับ ยู เอ อี นะครับ เอ เอส Play แล้วก็ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเหมือนเดิมอย่าลืมติดตามนะครับอย่างที่บอกว่าการเรียกตัวทุกครั้งเนี่ยมันก็มีปัญหาหมดแหละไม่ใช่แค่ทีมชาติไทยทีมอื่นๆก็มีปัญหาอย่างล่าสุดทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้มีการประกาศรายชื่อนักเตะในการอุ่นเครื่องช่วงฟีฟ่าเดย์สองแมตช์นะครับญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะอุ่นกับอุรุกวัยในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมและอุ่นกับโคลอมเบียในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับรายชื่อของทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีแดเนียลสมิธเคซุเกะโอซาโกะโคเซทานิเป็นสามผู้รักษาประตูนะแล้วก็กองหลังมีโคอิตาคุระโทมิยาสึฮิโรกิอิโตะไดกิฮาชิโอกะริวทาโร่ทัสึโนดะอันนี้ดาวรุ่งจากมารินอสอายามุเซโกะยูกินาริซูกาวาระคาซิฟบังกูนากันเด้นี่เป็นลูกครึ่งแบ็กจากเอฟซีโตเกียวแล้วก็ริกุฮันดะนะครับ ขณะที่แดนกลางมีวาตารุเอนโดจุนยะอิโตะฮิเดมาสะโมริตะไดจิคามาดะคาโอรุมิโตมะและสึโดอันอาโอทานากะเคโตะนากามุระและทาเคฟุสะคุโบะนะครับมิโตมะก็นำทัพมากองหน้าเนี่ยมีไดเซนมาเอดะอายาเซอุเอดะชูโตะมาชิโนะทาคุมะนิชิมุระจากมารินอสและก็ทาคุมะอาซาโนะแต่สิ่งที่ผมบอกเลยว่าโอ้โหทำเอาแฟนบอลญี่ปุ่นค่อนข้างงงหนักมากเลยนะครับก็คือเรื่องของ ญี่ปุ่นชุดนี้โมริยาสึไม่เรียกเลโอฮาตาเตะกับเคียวโกะฟุรุฮาชินี่คือสองดาวเตะที่เด่นมากๆกับกลาสโกเซลติกในตอนนี้แฟนบอลญี่ปุ่นดราม่าหนักมากแล้วก็งงว่าเฮ้ยทำไมโมริยาสึไม่ให้โอกาสสองนักเตะที่เป็นอนาคตของวงการฟุตบอลญี่ปุ่นล่ะเขาก็โชว์ผลงานได้ดีมากในยุโรปนะครับเออเป็นสองคนที่โมริยาสึไม่ชอบใช้ ก็เอาเป็นว่าอย่างที่บอกเนี่ยขนาดญี่ปุ่นยังมีดราม่าเลยแต่ญี่ปุ่นน่ะตัวเลือกเขาเยอะก็ดราม่าหนักในเว็บบอร์ดต่างๆมริยสึกำลังโดนตั้งเครื่องหมายคำถามหนักมากเออก็อยู่ที่ผลงานเลยครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงอ่ะประมาณนี้แล้วกันเรื่องราวในคลิปนี้ของ Channel ต้องซุยจัดเต็มทั้งเรื่องของทีมชาติไทยเรื่องของซีเกมแล้วก็เรื่องของทีมชาติญี่ปุ่นโอ้โหจัดหนักจัดเต็มเดี๋ยวได้ดูช่วง FIFA Day ได้ดูทีมชาติไทยอุ่นเครื่องก็น่าจะทำให้กระแสแฟนบอลไทยคึกคักนะครับ เพราะว่าตอนไทยลีกก็คึกคักแหละแต่พอเป็นทีมชาติเนี่ยแฟนบอลก็อยากเห็นว่าเราจะไปสู้กับระดับเอเชียได้สูสีมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าเพราะตอนเราไปเจออุซเบย์ล่าสุดต้องยอมรับว่าโหเราสู้ลำบากจริงๆแต่คราวนี้ได้ชุดเต็มๆได้มีชนาทิพย์สุประโชคธีราทรมาโน่ได้เรียกนักเตะแบบชุดที่ดีที่สุดได้เลยขาดไม่กี่คนดูว่าจะสู้ได้ยังไงติดตามกันนะครับอ่ะคอมเมนต์ให้กำลังใจทีมชาติไทยกันได้แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเรื่องของซีเกมเรื่องของทีมชาติญี่ปุ่นกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ใน Channel ต้องซุยที่สำคัญเลยฝากคุณผู้ชมนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์คลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ